สวัสดีครับ พบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้พาทุกท่านมาเดินทางไปที่ไหนนะครับ หรือว่าจะพาไปกางเต็นท์แห่งใด นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันที่คำชะโนดนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอขอบคุณ การตอบรับที่ดีนะครับสำหรับทุกๆท่านนะฮะ หลังจากที่ช่องผมคาอยู่ที่ 130 ซับมานานประมาณครึ่งปีได้นะฮะ สำหรับการปล่อย 3 คลิปนั้นไปเนี่ยได้รับการตอบกลับได้แบบล้นหลามมากนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะฮะ เอาตามตรงนะครับเรียนกันแบบไม่อายกันเลยนะคือ 3 คลิปที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือจาก การเดินทางจากอำเภอด่านซ้ายไปจังหวัดน่านนะครับ เอาตามตรงเลยนะ ผมเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีคนดูไม่ได้คาดหวังจะมีคนดูเยอะขนาดนั้นนะครับ คือกะว่าอัพไว้ไม่ให้ช่องเงียบนะฮะแต่ปรากฏว่า มีหลายๆท่านชอบนะครับ เอาเป็นว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยผมจะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นนะครับ จะระมัดระวังการออกเสียง จะตัดต่อให้ละเมียดละไมมากขึ้น เตรียมข้อมูลให้มากขึ้นนะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะครับผม เข้าเรื่องของเราใน EP นี้กันแล้วกันนะครับ EP นี้เนี่ยนะครับผมเดินทางจากจังหวัดอุดรธานีนะครับมาที่อำเภอบ้านดุง นะครับ ก็ใช้ระยะทางประมาณ 93 กิโลเมตรนะครับ กะว่าจะมาดูคำชะโนดกันนะครับ แต่ว่าพอถึงช่วงอำเภอบ้านดุงแล้วนะ ก็อีกไม่กี่กิโลเมตรเนี่ยที่จะถึงวัดนะครับ ผมก็สะดุดตากับสิ่งหนึ่งฮะคือ เกลือครับผมเจอเกลืออยู่ที่ขายตามข้างทางเนี่ยนะฮะก็เลยสงสัยว่าเกลือเนี่ยคือเกลืออะไรมาจากไหนนะครับ ก็เลยลองค้นข้อมูลดูนะครับ ก็เป็นเกลือสินเธาว์นะที่ใช้สำหรับการใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ ก็เป็นการเจาะน้ำจาก ความลึกประมาณ 70 เมตรขึ้นมานะครับ แล้วก็มาตากนะ ก็ไม่ได้เป็นเกลือที่ใช้สำหรับทานนะฮะกินไม่ได้นะฮะ <laughs> นะครับคนละเกรดกันเนาะใช้สำหรับอุตสาหกรรมล้วนๆนะจ๊ะนะฮะทีแรกผมนึกว่าเป็นเกลือทะเลนะจะกะว่าจะไปใส่ตู้ปลาที่บ้านสักหน่อยนะครับ แต่ปรากฏว่าใส่ไม่ได้นะจ๊ะคนละอย่างกันนะฮะคนละแบบกันนะฮะใจเย็นๆอย่าเอาไปใส่นะฮะปลาตายไม่รู้เรื่องด้วยนะครับ นี่ก็เป็น สถานที่ตากนะฮะก็ดูคล้ายๆกับการตากเกลือแถวๆสมุทรสาครสมุทรสงครามนั่นแหละนะฮะ ก็ทำนาเกลือทั่วไปเนาะตรงนี้เป็นทางเข้า ใกล้จะถึงวัดแล้วนะฮะก็จะเป็นสองข้างทางก็ทำถนนใหม่นะครับ แล้วก็ ร้านค้าก็ค่อนข้างจะเงียบพอสมควรนะคือร้านค้าเนี่ยเปิดกันน้อยมากเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่เดินทางมาแถวนี้ก็ใช้ความเร็วอย่าใช้เยอะละกันเนาะเพราะว่าเป็น เขตชุมชนนะครับ ให้ระมัดระวังกันนิดนึงเนาะ หลังจากผ่านหมู่บ้านมาแล้วนะครับ เราก็จะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะว่าจะถึงวัดแล้วนะฮะ ก็คือ จะมีร้านค้าเยอะมากเลยนะครับ ทั้งร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากเลยนะ ผมยังรู้สึกแปลกใจเลยครับ ตอนที่มาถึงตรงนี้คือ รถน้อยมากนะฮะ รถน้อยจริงๆคือทางมันโล่งแปลกๆนะฮะ ทั้งๆที่วันที่ผมมาเนี่ยคือวันอาทิตย์นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เฉลียวใจกันเลยนะฮะ ผมเดินทางมา2คนก็ยังคุยกันอยู่ เอ๊ะ ทุกทีที่พี่เขาเคยมาเนี่ยนะฮะ ก็ รถค่อนข้างเยอะนะครับ การเดินทางค่อนข้างจะติดขัดนะ โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าคำชะโนดเนี่ยนะครับ ขึ้นชื่อกับการมาขอ พรกันเนาะ ใช้ว่าขอพรแล้วกันนะฮะ เพราะว่าถ้าใช้คำอะไรที่มันเจาะลึกกันมากไปกว่านี้เนี่ย อาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีได้นะฮะ <laughs> นะครับ เอาเป็นที่รู้กันนะครับ ว่าถ้าใครมาที่นี่เนี่ย ก็คือมาขอพรขอโชคลาภกันนั่นแหละนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ วัดอยู่ทางซ้ายมือของเรานะครับ ก็ ลานจอดรถนะครับ ที่ผมจะจอดก็คืออยู่ติดกับทางเข้าวัดนี่แหละนะครับ เนี่ยผมก็เลี้ยวเข้ามาเนาะ รถเยอะพอสมควรนะครับ การมา เที่ยวที่นี่ก็ ได้รับความนิยมนะฮะ ซึ่ง ก็ยังได้รับคำพูดกรอกหูจากคนข้างๆนะฮะว่าปกติคนเยอะกว่านี้ ปกติคนเยอะกว่านี้นะฮะ ซึ่งผมมาก็เอ๊ะทำไมมันโล่งกันแปลกๆนะครับ หลังจากจอดรถเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยผมก็ พากันเดินดุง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 เข้าไปในวัดกันเลยนะครับกะว่าจะไปดูให้เห็นกับตานะครับว่าคำชะโนดนี่คืออะไรนะ แต่ว่าพอเลี้ยวขวาไปตรงนี้นะครับ ก็มีคุณลุงที่ใส่ชุดตำรวจบ้านนะฮะอปพรเนี่ยนะครับเรียกนะฮะผมก็เลยต้องเดินกลับมานะฮะพอเดินกลับมาที่รถนะครับ ก็เจอกับคุณลุงดูดวงนะโอ้โหแล้วก็เจอกับแผงขายลอตเตอรี่นะฮะ ไอตัวผมเองเนี่ยไม่ได้อยากดูนะฮะแต่ว่าคนที่มากับผมเนี่ยมีความชื่นชอบทางด้านนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ก็เลยคุยกับคุณลุงยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายก็ โดนคุณลุงไปนะฮะค่าครูคนละ100นะฮะโอ้โหใครที่ชอบดูหวยดูดวงแถวนี้มีนะฮะแล้วก็มีลอตเตอรี่ด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะครับ ผมก็เลยพา ทุกคนมานั่งรถ รอบๆวัดนะครับ ก็ตรงที่เห็นนี่เป็นป่าคำชะโนดนะครับ ที่เขาล่ำลือกันนะฮะว่า เมื่อก่อนไม่มีทางเข้านะ นั่นสิ ไม่มีใครเข้าไปในนั้นนะฮะ คือเรื่องตำนานนี่คงจะมีคนทราบอยู่แล้วนะผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ก็ เนี่ยฮะ <laughs> ถ่ายก็อาจจะเอียงๆนิดนึงนะเพราะว่าพี่เขาก็ถ่ายไม่ค่อยเก่งนะฮะอาจจะเอียงๆขึ้นเนินลงเนินหน่อยนะถนนตรงนี้นะครับทำ รอบวัดเลยนะก็สามารถขับรถชมวิวได้นะครับตรงนี้ใครที่มาแล้วผิดหวังแบบผมก็ นะขับรถชมรอบๆก็ได้นะฮะหรือว่ามาได้ดูจะวนดูรอบข้างนอกก็วนได้นะครับ ลืมบอกไปนะครับเหตุผลที่ผมไม่ได้เข้ามาก็คือโควิด -19 นะครับทางวัดยังไม่เปิดให้คนเข้าชมนะเปิดอีกทีนึงคือวันที่3มีนา 2564 นะจ๊ะใครที่ดูคลิปนี้แล้วไม่อยากจะ ผิดหวังนะครับมาเสียเวลาเสียเที่ยวเปล่าเนี่ยก็ มาหลังวันที่3เดือนมีนาละกันนะครับ สำหรับผมเองนะไม่ได้ทำการบ้านไม่ได้หาข้อมูลไว้ก็ แห้วกันไปตามระเบียบนะครับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะจ๊ะใครที่สนใจมาที่นี่ก็อย่าลืมนะครับหลังวันที่3มีนาคมนะ ค่อยมานะครับมาช่วงนี้ก็ ไม่เปิดให้เข้าชมอยู่ดีนะครับแล้วก็ใครที่มาแล้วเจอกับพี่ๆที่เขาขายลอตเตอรี่หรือว่าคุณลุงที่มาดูดวงหรือว่าใครที่มาให้ สิ่งของมงคลนะฮะให้บูชาก็ใครที่ไม่สนใจอยากจะได้นะครับหรือไม่สนใจเนี่ยก็บอกไปเลยนะครับว่าไม่เอาไม่สนใจนะครับ อย่าปากหนักแบบผม2คนนะปากหนักแบบผมรับรองนะฮะโดนกันคนละหลายบาทแน่นอนนะฮะทั้งหลายบาทหลายใบเนาะนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้วยนะจ๊ะว่า จะต้องทำอะไรยังไงนะครับใครที่อยากจะแนะนำนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมไปเที่ยวที่ไหนก็ request เข้ามาได้เลยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ผมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ